สวัสดีครับ ผมหนึ่งเดียว แล้วก็คิดหวยให้ คนที่ติดตามเล่นนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ หมกมุ่นหรือมาเมาอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าการคิดเนี่ยเป็นการยับยั้ง ให้อยู่ในหลักนะครับ ไม่ให้มั่วนิ่ม การที่เรามั่วเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความผิดพลาดสูง ต้องลำดับว่า มีคนพูดเยอะเหลือเกินว่าให้หวยมากตัว เล่นหวยเยอะ ทำไมหวยมาก เล่นหวยเยอะเกินไป ต้องกลับไปคิดนะครับว่า เราเป็นผู้เล่นเป็นผู้ซื้อเนี่ยเจ้า หวยสองตัวนี้ก็มันมีทั้งหมด ร้อยชุดใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า ท่านเล่นเนี่ย คนเล่นเนี่ย ซื้อหวยสัก5ตัว และเหลืออีก95ตัวเนี่ยเอาไปให้เจ้ามือนะครับ แสดงว่าท่านเป็นคนเล่นมาก เข้าใจนะครับ อันนี้คือทฤษฎีของผม ในการปฏิบัติในการคิดของผมผมจะคิดอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแค่5ตัว ก็แสดงว่าเราเอาไปให้เจ้ามือนั้น 95 ตัว โอกาสที่จะผิดนั้นสูง เราก็มีโอกาสที่ถูกแค่ 5% เท่านั้นนะคิดตามเปอร์เซ็นต์นะ ฉะนั้น เราก็กลับมามองดูก่อนว่าถ้าจะติดตามผมเนี่ยต้องยอมนิดหนึ่งว่าหวยมากตัวก็ซื้อได้ แต่ก็มีโอกาสถูกสูง นะครับเล่นหวยต้องเล่นให้ชนะก่อนครับ เล่นให้ถูกไว้ก่อน นะ เล่นให้ถูกไว้ก่อน คำว่าถูกนะที่นี่หมายถึงว่าถูกเล็กถูกน้อยก็แล้วแต่ละวันงวดหนึ่งไม่เสียให้เจ้ามือก็พอ นะชนะมา1บาทก็ถือว่าชนะนะครับ เอา ผมลำดับเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันถูกวันนั้นนะ9889ผลมันออกนี้นะครับ มันผลออกนี้ เลขในจำนวนเนี่ยมันจะมาครบเกือบในกลุ่มนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเลข4ตัวนั้น1698มาหมดมันเนี่ยนะครับ นะ ถ้าจับคู่ถามมันก็โดนหมดอะถ้าคนเล่นนะคนเล่นกันได้หมดนะครับ แล้วก็วันพอตอนนั้นเสร็จมันก็มาถูก ตรงนี้ครับ แล้วผมก็ให้มาต่อที่วันนั้นก็หวยมันออกนะครับ อันนี้คือฮานอยปกตินะครับ ก็ออก704ข้างล่าง75นะครับ7044ขอโทษทีมันก็ถูก44นะครับ แล้วก็วิ่งปักหลัก ถ้าวันไหนที่ผมมั่นใจว่าเลขตัวนี้มันจะมาหลักนะผมจะเน้นให้อย่างนี้ครับ ก็ตัดใจซื้อได้เลย ถ้าจะซื้อ3ตัวก็ตัดซื้ออย่างเงี้ยครับ คือการคิดหวยผมคิด4ตัวตรง หมายถึงว่าผมคิดด้านนี้1,100เนี่ย มันก็มีโอกาสมา เราคิดแค่2ตัว ผมไม่ได้บอกว่าคิด3ตัว4ตัวนะ ผมคิดแค่2ตัว และผมก็จับมาเป็นตัวเลขประกบคู่กันเท่านั้นเอง ครับฉะนั้นคำว่าเลข สามตัวเนี่ยเราจะตัดซื้อก็ต่อเมื่อว่าเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านหลังว่า0 9 9 5 3 9แล้วเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่หลักร้อยแน่นอน นะครับแต่ว่าตัวหน้าผิดมันก็ผิดไปแต่ว่าถ้าตัวนั้นผิดก็คือตัวนี้เห็นไหมครับตัวหน้ามันผิดมันเจ็ดเป็นเจ็ดนะครับมันเจ็ดอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวหลักร้อยมันก็คือโครงศูนย์แล้วก็ตัวถ้าตัวหลังมันแน่นอนเนี่ยมันก็เป๊ะก็044เขาเรียก3ตัวตรง มันก็ตัดซื้อกันได้นะครับเล่นไป แต่คราวนี้ มาของหวย อะไรอะวัน ฮานอยปกติรอบ1 ตุลานะครับ วันนั้น ผมมางานมาออกแบบไปเขียนแบบที่เนี่ยผมไม่รู้ว่า Wi-Fi ที่ออฟฟิศเนี่ย มันช้านะครับผมก็เลยไม่ได้เติมเงินเข้าไปในโทรศัพท์ พอผมเติมเข้าไปเนี่ยพอผม เซต หรือว่าโพสต์หวยผมไปเนี่ยไม่ขึ้นนะครับไม่มีการอ่านค่าอะไรทั้งนั้นมันขึ้นขาวๆไม่ชัดเจนอ่ะ ผมก็มันเป็นการปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่าแต่โอเคนะครับวันนั้นหวย ออกเนี่ยครับนะ หวยฮานอยปกติออก7289นะครับข้างล่าง08เนี่ยมันก็ถูกนี้นะครับถูกอย่างนี้ ขอให้8นะครับ มันก็พอ ตัดเล่นข้างล่างนะครับที่ไม่ต้องเล่นทั้งหมดนะครับเล่นที่ผมจุดไว้นั่นแหละมีโอกาสถูกมัน นะครับเล่นข้างล่างนิดหน่อย ถ้าเล่นนะครับ โอเคผ่านแล้วผ่านไปครับ แล้วคราวนี้มาเมื่อวานของวันที่2 ตุลานะครับวันที่2 ตุลาเนี่ย ผมก็โพสต์ลงไปเหมือนกัน <laughs> ผมมารู้สึกทีละผมโพสต์ลงไปทางสตอรี่ก็ไม่ขึ้นนะครับมันขึ้นข้อความว่า ไม่เคยอัปโหลด นานเกินขนาดนี้ประมาณนั้นนะข้อความทางหน้า Facebook ขึ้นมาอย่างนี้อันนั้นคือ ที่จริงแล้วมันเป็นเน็ตช้าแล้วก็เงินในโทรศัพท์ผมเติมทุกวันที่30แต่วันนั้นผมเลยเติมผมคิดว่าผมมาใช้ Wi-Fi ที่ออฟฟิศเนี่ย มันน่าจะโอเคนะเลยก็เลยไม่ได้เติมเงินเป็นรายเดือนเข้าไป นะครับ พอผมเติมเงินเขาเอากระเด้งขึ้นมา แต่ว่าหวยออกนะครับนะ หวยออก เมื่อวานนี้หวยรู้สึกว่าจะ ข้างล่าง35นะครับนะ ข้างบน3773อะไรประมาณเนี้ยก็ถูกนะครับเห็นไหมครับผมตัวเน้นเนี่ยผมจะถูก นะ ผมจะถูก ให้ติดตามดู แล้วก็ มางวดนี้เลยครับวันที่3ตุลานะ ผมให้ติดตามใน Facebook นะครับติดตามใน YouTube ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดผมโพสต์ลงอยู่ นะ หรือว่าถ้าติดต่อไม่ได้เลยบางครั้งมันมีเหตุอ่ะบางครั้ง ผมทำงานเป็น interior อยู่ พอดีผมจะมีธุระเยอะถ้าติดต่อไม่ได้ก็มาทาง ID Line นะครับผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นอ่ะผมไม่คิดหรอกครับเรื่องนี้ เอาเป็นว่าให้ท่านถูกผมก็ดีใจแล้วนะ อันนี้คือวันที่ก็คือวันนี้ของวันที่3ตุลา นะครับดูชัดนะครับนะวันที่3ตุลา ผมให้นะครับผมให้ วิ่ง1นะครับถ้าเป็นคู่หน่วยหลักสิบบังคับหลักนะครับเลขวิ่งเนี่ยก็ติดตามดูครับพลาดยากครับผมบอกว่าพลาดยากนะครับ ผมคิดว่าไม่ได้โม้ได้คุยนะครับผมว่าหมูแล้วล่ะ <laughs> ผมคิดว่าถ้ามาตามสูตรผมนะ ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถที่เราถ้าอยู่ในยืนในหลักสถิติ ที่มีความแม่นยำนะครับผมไม่คิดย้อนหลังครับหวยผมคิดเดินหน้าอย่างเดียวคิดย้อนหลังคิดยังไงก็ถูกครับคิดย้อนหลังนี่คิดสัก 4-5 งวดได้บวกตรงนั้นใส่ตรงนี้คือมันการเป็นการปรุงแต่งไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ การปรุงแต่งให้ถูกแล้วก็ค่อยมาโพสต์ลงอันนั้นผมไม่ทำ ครับ ผมยืนยันด้วยความคิดเป็น ของผมอย่างนี้ครับผมยกตัวอย่างสูตรของผมนะ ผมจะเขียนให้ดูนะครับนะ ถ้าสมมติว่าหวยมันออก289ใช่ไหมครับ289เนี่ยเอา8มาทำเลย8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วว่าผมว่า9มาใส่นี่อีกทีครับเนี่ย9เนี่ย9 0 1 2 3 4 5 6นะครับแล้ว7 8 9 0โอเคผมไม่ได้ใช้กล้องอะไรนะครับผมจับมือถือมันจะไม่เท่าไหร่ทีนี้หวยมันออกอะไรนะครับมัน289มันออก37นี่เปล่าไม่รู้นะ มัน